หมอลำนี่มืออีหลาน้อย
ยอดกฐินเมื่อคืน
อุ๋งอิ๋ง นี่ พร้อมพร้อมพร้อม วิธีพ่อฮักครับนี่ วิธีพ่อฮัก
ไหนเดือน ยอดกฐินเมื่อคืนหมดนี่เลยสิเก็บมาใหม่
ที่ข้าวแข็งนะ
มีมาง่ายๆคืออีหลาล่ะ
มันไม่มันยังบานแล้ว
ไปจอดเยี่ยวเก็บมา
ทำยัง
ตำปนปลาทูคือเก่า
เฮ็ดยัง อืม
หงเก่าแล้วพี่น้อง
อืม
หงเก่าหงเก่าหงเก่า
นี่ครับเสียบไม้แบบ สามัญชนเลย
บ่แม่นบ้านบ้านแม่นสามันคน
มันบาด <laughs>
เรา
อันนี้อันนี้เฮ็ดยังครับ
หุงข้าวหุงข้าว
หุงข้าวหุงยังไง
หายคอยบกปลาแดกกับบอดอนมันกันยังในหลายรอย
เขาค่ายลูกเสือวะ
บกปลาแดกกินอยู่สามมือเลย
โฆษณาเขาซื้อ
คนคนก็มาคน
โอ้โหเป็นเนื้อไม่หมอหรอกคุณ
ตามมาทางนี้บอกเลยกินเหล้าครับ
อ๋อนางถามู
มาทางนี้มาทางนี้กินเหล้าครับ
บ่ได้มันดูบ่ดีมันดูบ่ดี ต่อเยาวชน ว่าคิดถึงสมัยลูกเสือเลยไหม ไม่หมอเบิด
หุงบะทุกคนนะ
เป็นเม็ดพร้อม
แบ่ง แบ่งข้าวให้เพื่อนด้วยหยิบหายกูมาหกคนไปยังหุงพอดี
อย่าพูดเลยไม่ประสบความสำเร็จในการไปลูกเสือสักทีเฮียตีกันก่อนกลับบ้าน
ถ้วยมาใครกินน้ำข้าว
อืม
ไปคืนแรกตีกันแล้วกูกลับบ้านอีกแล้ว
อร่อยนะ
คิดถึงสมัยวัยรุ่น
ทะเลาะกันรวม
ไปไหนก็ตีกันกูกลับบ้านอีกแล้วไอ้เฮียเรียน
มันจะไปโรงเรียนเดิมไม่เป็นไร
เรียนมัธยมสามปีกูตีกันทุกปีไม่ได้เข้าค่ายลูกเสือเต็มที่สักที
เป็นไง
ถ้าไปแบบ
สุกวะ มันยังเป็นเข่าอีเม็ดอยู่
ได้ได้ปีหนึ่งไปอยู่ตาคีสนามบินตาคี
ท่านสุกแล้ววันอังคารนะ
อ๋อแล้วแต่
ทำไม มาอะไรวะภูกระดึง
โอ้ยที่หม้อถึงโอ้
เยี่ยพาเป็นคนลำบากชัดๆเดินโคตรเมื่อยเป็นสิบโลคิดเดินขึ้นเนินก็
วิธีบ้านๆครับ
สามโลเดินทางไปเจ็ดโล
เดินก็ขาด
คันบ่แน่จริงหุงบ่ได้เลย
สิบโลไม่ถึงบ่ายโมงกูค้างเต็นท์อีก
ไม่หม้อ
เนี่ยคนมาขึ้นมาทีหลังต้องทำหาอะไรคนขึ้นมาก่อนกลางเต็นท์รอเพื่อน
ฮะ แต่จะได้ดงทีเดียวเลย ให้มันข้าวมันแข็งๆหน่อย
ที่เป็นร้อยหลัง
แกะแล้ว
เคี่ยวให้เหนียวแล้วก็ไปเคี่ยวเคี่ยวให้เหนียวแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปโจ๊กเลยลิน
พอแล้ว
ลินเสร็จแล้วก็ไปโจ๊กเลย
<laughs> เอามันเลยเหรอ
นี่เอาเคี่ยวลินน้ำให้หมดแล้วเคี่ยวเลยตอนนี้
โอ้ไอ้ที่ไอ้ ไอ้ที่ไม่ล้างเมื่อกี้น่ะไอ้ที่ข้าวที่อยู่ในหม้อเมื่อกี้ก็เละหมดแล้ว
นี่มีขั้นตอนเนี่ยขั้นตอนนี้ต้องสำคัญสำคัญที่สุดครับเนี่ยคือว่า
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยยังเฮ้ยยังอธิบายเนี่ย เดี๋ยวเขาพูดเลย
อิหยังก่อลิ้นน้ำเข่า
งินงินงิน
งินน้ำเข่า
งิน
ยินภาษาไทยเขาเรียกลิน
ลิ้นน้ำข้าว
งินงินงิน
งินสมัยสมัยไอ้ของอีสานก็ เทเทถิ่ม
เฮ้ยเขียนเลย
ทำไมก็เอาเผยไปห้องนี่
เออที่มีย่อยปอกๆ
คือบอกอ่ะ
เห็นไหมเขาไม่ได้หุงข้าวอย่างนี้นะเขาใส่ถ้วยอันหนึ่งรองปุ๊บนึ่งเอาเลยจบสุกเลย
อันนี้คืออิหยังเขาเอิ้นไม้ขัดเข่าอ่ะ
นึ่งสุกเลย
คัน
ไม่กระดำไม่กระดำ
คัน มันก็ตามคันอยู่บ้านเฮาก็สิเป็นแบบว่าอิหยังวะ
ไม่กระต๊อบ
อันนี้ก็คือว่าน้ำนี่เอาไว้ไว้กินได้แม่นบ่
เสียงไม่ได้พาทำไมป้ากับ
ไม่ได้ดอก เอา
เอาได้ตัวสมัยก่อนไหม
เมีย
ไม่ดอก
ตอนเป็นวัยรุ่นไหมเด็กน้อย
ค่ายเข้าค่ายลูกเสือแม่งแข่งหมูกระทะ
อืม จะได้กินดีวะเนี่ย
วันนี้ใครจะเป็นรถตั้งหนาว
นี่ไทยกันทะลัก ไทยอุบลนี่ไม่หมอวัด
ดูทหารเร็วไปเติมน้ำมัน นี่ทหารเขาจังเลยดูแต่ละคนถ้าเป็นรถเป็นสู้ก็ได้นะ
ฝามาสนิทเกินไป
อืม
ใช่ไหมมันคืนว่า
มันต้อง
มันต้องมาอยู่นะ
โลกระป๋องมาให้ไหม
นี่ครับต้องเทน้ำออก
เขา รบเขาไม่ได้ว่าต่อสู้ไอ้เหี้ยเขาใช้ปืนยิง
มันฟิตเกินมันฟิตเกิน
บอกดูมันดูสภาพมันเหมือนแบบ
มันออกไปเรื่อย
เยี่ยมเลยผมพอ
เมื่อยดิ นี่จับแบบประโจเลยบ่เมื่อย
อืม
นี่เด้ ตามรอยบโจ
ย่างไง
ตามรอยบโจถ่ายรูป
ไอ้หมดซองเลยไหมจ่าโอ้โห
ต้องให้น้ำเสด็จ
อืม มันก็ใหม่ป่ะแล้วใส่สูงๆอ่ะ
นู่นไงถ่านอยู่ในรถนั่นน่ะดูแล้ว
เฮ้ยย่างแล้ววะ
เอ้ยยังกับพี่ยังกับพี่
ต้องให้แบบ คัน บ่คนป่าคนดงนี่มันเฮ็ดบ่ได้ <laughs> อยู่สมุทรปราการนะแต่ว่า ปัจจุบันอยู่ดงเนาะจังหวัด
อืม
กับป่ายีนั่นแหละพวกนี้
นั่นเอาตัวตัวนั้นแหละค้ำค้ำสูงขึ้นมันไม่อ่ะค้ำขาขามันอ่ะ
ปัจจุบัน นะครับเดี๋ยวก็รีดในน้ำเสด็จเนาะ
บ่จะเด็ด
แล้วก็อุ้ยโอ้ย
รถรถ
ห้าขวงเลย
ก่อน ปล่อยมันมาใส่ลูกตัก
โอ้ทายอยู่นี่ก็มาถึงกันขั้นตอนย่างพริก ถ้าสิให้มันเหี่ยว
เอายก
เฮ้ยมันบ่ดีกว่าไอ้เยาวชนหามึงเดี๋ยวกูถูกบอกอีก เพราะมันสิเปิดได้บ่แม่นนะมันหน่อยๆเป็นเดือนมันดิ
มือโพสอย่างนั้นเนี่ยกับบอกอย่างเร็วเว้ย
เราโพสต์ได้แต่ห้ามเห็นยี่ห้อ
เดี๋ยว YouTube ยิงมาว่าอันนี้อยู่ เรียกย่างพริกวะ
เขาจะรู้ว่าเราอ่ะอาจเป็นน้ำอารมณ์ก็ได้
อืมน้ำเราสีสี ก็
บอกแล้วไม่รู้
ขันย่างนี่สีมันสีออกหอมเนาะ
หอม
เออเจ้าหอ
ตำออกมาแล้วสีมันจะสวย
อ่า ผู้เชี่ยวชาญย่างโอ้ดูแสบตาแล้วตอนนี้ ผู้เชี่ยวชาญย่างเรื่องย่างพริกโอ้ ยูทูบเบอร์ก็เมาแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวครับเริ่มแบบ สี ที่ตำปลาทู ทูจัง อยู่แผนกแผนก แผนกเอฟเฟกต์บ่
อืมเอฟเฟกต์ เขาบอกให้เคาะหมอเด้
กิน
เขาบอกว่าคลั่มคลั่ม
มันเป็นยัง จะคอยยังไง
ต้องดงไหมอ่ะดงไหมอ่ะ
ค่อยก็โมโหกันนะค่อยก็อยากเคาะกัน
ต้องดงไหม ต้องดงไหม ต้องดงหรอกกินอย่างนั้นแหละ
โอ้นี่
แค่ต้มกุยไป
เฮ้ยได้อยู่นะได้ ไปไปไปอีกหน่อยนึงได้อยู่
มีข้าวต้มกุยไปไม่ต้องดงหรอก
ปลาปลา เดี๋ยวนะเผาเสร็จแล้ว
พ่อว่าละทาน
พอ
เฮ้ยเพื่อจะย่างปลาอีก
จะไปซื้อไหมจะไปซื้อไหม ว่าจะไปซื้ออันนี้ ซื้อไอ้ไอ้เนี่ยขนอต้มยำ
ปันอยู่ให้อยู่หน้า
อยู่อยู่ร้านตะพร สีบ้านเพกดำปีปีอ่ะ ไม่ได้กินเนาะ
อืม นี่ครับมันจะเป็นสีขันยาง
ไอ้ขนอต้มยำ
มันจะหอม
มาจงเจอมาม่าห่อเจอห่อละสิบ
เบิ่งสีชัดๆโอ
ห่อละสิบบาทแทบจะถอยเลย
บ้านใคร้
ทุ
บ้านพี่เอก
พอสิบบาทเลยเนี่ย
ห่อห่อเล็กห่อห่อห่อเล็กอ่ะ
ห่อละสิบบาทแล้วคิดว่าห่อละหกบาทเอาห่อละสิบบาท
ห่อละเจ็ด
โอ้ยวัน
นี่ไทย
ตัวห่อละสิบห่อ
ไทยจักราช
วันอาทิตย์
ใหญ่ใช่ไหม เจอนี่ห่อละเจ็ดอ่ะ
เออชื่อว่าสมจิต
เดี๋ยวอันนี้ไปห่อหนึ่ง
อืม
มาม่าเนี่ยมันบอกว่าไม่มันจุงบอกห่อละสิบ
นี่ครับมาสิโอ้ย
เห็นแต่แทบถอยเลยแหละพวกเอาเลยโอ้ยบนเลย
ก็ประมาณนี้ครับ
พอสิบสี่ก็เดี๋ยวไปเรื่องห่อเลย
ไปกลับบ้านกลับซองกันวิธี
นี่ทาคิวได้เนี่ย
ต้องใส่
รอรถรถรอมันทาคิว
นั้นด้วยอีมุ่งด้วยเหรอ
โอ้เสียบตาเลยตอนนี้
หมวกกันน็อกเหม็นไงไม่เอา
เอ๊ะ
แล้วเบิกกลับ
หมวกกันน็อกไม่แห้งเหรอ
ไม่หมวกกันน็อกมันจะเหม็นโดนหน้าเราโดนหัวเรา
กินไม่ออกเลย
ถ้าโดนฝนโดนอะไรได้กินจริงๆเลยหมวกอะ
ไม่เหม็นไม่ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรถ้าเราใส่
ไม่ถ้าโดนน้ำอ่ะเวลาใช้ใต้บ่อปุ๊บมันจะมีกลิ่น
ด่วนไปเร็วแน่กูจะไปขึ้นเลทขึ้นเหนียวไงท้องเลย
สมศักดิ์จองไว้แล้ว
จองที่อะไรกูไปขึ้นแม่ตอนนี้แหละกูโมโห
ดองอะไรกลับไปไม่
ทีครับ
ศักดิ์จองไว้แล้ว
บอก
เบิกกลับบ้านกับซอง
เฮียขับรถ
ต้มยำครับต้มยำหมู
เลทแล้ว จอดวางที่อะไร
ต้มยำหมูนี่ปึ๊บ
งานจอดได้
นี่ครับตำปลาทู
จะไป
เปิดประตูไว้อย่างดี
หน้าประตู
ก็ได้รถไปเมืองมาลำพฤดูกาลนี่แหละ รถหอบไอ้ไอ้หอบฝัน ครับไม่ไม่เลย รถพอฮักอีหลาด้วยดิ <coughs> พร้อมฤดูกาลหน้าพอฮักอีหลาไปทุกที่ครับ
พกเป็นสามอยู่ไหน
ถ้ามีอีหลา นี่ครับปลาทู ปลาทูพร้อม
เออจะหน่อยวะ
พริกพร้อม สากสากเสีย ไม่ครับสาก สากกะโอ้แบบบานๆแล้วครับเนี่ย หาซื้อใส่ไปสากเนี่ยสากไม่ยุค่าบ่
ไม่ค่ะ
บนประตู
ปวดปลาทูครับ
ถูกไหม
เฮ้ยนี่นี่มันจะหมดเวลาแล้ว
แบบ แบบเอาแบบบ้านๆเลย
นี่ครับกำลังสีย่างปลาทู โอ้มันสิบนาที สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
เดี๋ยวลองเพลงก่อนนะลอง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 
ลำบานเท่าเลย
นี่
ลองเพลงก็ไปลอง
เจ้าก็ว่าอีกแล้ว
ลืมกดซับตะไคร้
ทำแต่ไข่ขาย
กดไลค์กดแชร์เออ วิธีบ้านๆเฮา
อย่าลืมกดตับตะไคร้
เจอไหมคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ทำแต่ไข่ขาย